สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำ Bauerntopf mit Hackfleisch Bauer ก็ชาวไร่ชาวนา Topf ก็คือหม้อ นี้ก็จะมีหมูสับ มีพัปริกา แล้วก็มีผงสำเร็จ เขาให้ใส่มันฝรั่งกับพัปริกา แค่พัปริกาลงไป เพราะว่ามันฝรั่งเราเหลือจะกินจากคืนโคนเมื่อวาน นี่เป็นพัปริกาที่พ่อน้องแดนเขาปลูกไว้แล้วเขาเก็บให้ โอ้ อันนี้เสีย ต้องเอาทิ้ง อันนี้ก็จะไม่สวยเหมือนที่เราซื้อ ก็จะลูกเล็กลูกใหญ่บ้าง อันนี้เป็นพัปริกาที่ซื้อมา ทีแรกไม่รู้ว่าจะได้พัปริกาจากสวนก็เลยซื้อมาก่อน เดี๋ยวไปล้างพัปริกาก่อน ล้างแบบนี้ แล้วก็จะผ่าดูว่าอันไหนไม่ดีเราก็จะเอาออก โอ้โห แดงสักสองลูก เอ้ย สีแดงลูกนี้เสียเลย เวลาซื้อเราดูไม่ดี ใส่หอมสองลูก หั่นเป็นลูกเต๋าเอา เปิดหม้อแล้วก็ใส่มักกะเรนลงไป จะใส่น้ำมันพืชก็ได้ แล้วก็หัวหอมใส่ เรามีกระเทียมเจียวในน้ำมันอยู่ ก็จะเพิ่มความหอมลงไปด้วย คนไทยทำก็จะเป็นสูตรอาหารฝรั่งดัดแปลงมั่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่อยใส่หมู ใส่หมูสับลงไปแล้วเราก็คน สุกแล้ว เดี๋ยวเติมพัปริกาลงไปเลย พัปริกาเริ่มสุกนิดหน่อยก็เติมน้ำเย็นลงไป ไม่ต้องเยอะ ในซองเขาจะมีวิธีบอกอยู่ว่าทำยังไง แล้วก็เอาผงนี้ใส่ลงไปสองซอง ก็ดูปริมาณที่เขาเขียนไว้ เดี๋ยวเราก็คน เพราะว่าในผงนี้เขาจะมีส่วนผสมของแป้งมัน เขาก็จะเหนียวเร็ว เราจะตุ๋นไว้ 20 นาที เสร็จแล้วจ้า ปิดหม้อไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินกับมันฝรั่ง